สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะจ๊ะก็มาพบกันอีกแล้วอีกเช่นเคยเนาะวันนี้นะจ๊ะก็มาในเกมสาวถ้ำอีกแล้วนะทุกคนวันนี้พกทุนมาที่พันห้านะจ๊ะอ้าวเรามาดูกันว่าวันนี้นะจ๊ะสาวถ้ำจะเป็นยังไงเนาะเบ็ดห้าบาทกันไปรัวๆก่อนนะจ๊ะอ่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีปีใหม่ด้วยนะทุกคน ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยๆนะจ๊ะอ่ะไปกันต่อเบาๆนะจ๊ะที่เบ็ดห้าบาทเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอให้คำแนะนำสำหรับเด็กที่อายุยังไม่ถึงสิบแปดปีเนาะควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะคะอ้าวมาเลยดอกแรกก็แตกไปที่หนึ่งร้อยสิบห้าบาทสำหรับใครนะคะที่ปีใหม่เนาะไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็ว่างๆก็มากดมาปั่นกันได้นะจ๊ะตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะทุกคนอ่ะไปกันต่อรัวๆยาวๆนะจ๊ะอ้าวไม่ไหลนะจ๊ะทุกคนช็อตนี้ทุกคนอยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูนะจ๊ะคอมเมนต์ได้นะคะเกมอะไร bet เท่าไหร่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะอ่ะวายมาหรือเปล่าโอ้โหวายมาดอกนี้ร้อยสามสิบห้าบาทอ่ะปังอยู่นะจ๊ะแม่ bet ห้าบาทก็ปังอยู่นะอ่ะเรามาแบบเบาๆที่ bet ห้าบาทก่อนเนาะค่อยเพิ่มเนาะทุกคนอ่าไปต่อกันเลยจ้าเบาๆโอ้โหหน้าแดงมาแบบนี้ไหลคิงต่อกับฟ้าต่อนะจ๊ะอ้าวดอกนี้ก็สวยก็ปังปังอยู่เด้อว่าไม่ได้เด้อปังอยู่นะจ้าสิบโอ้สิบไม่มาเนาะทุกคนไปเที่ยวไหนกันบ้างไหมคะรีวิวรีวิวหน่อยจ้าที่ไหนรถติดจะได้ไม่ไปเนาะใครเหงาเหงาอยากลองตามดูได้นะจ๊ะอ้าวเอไม่มาช่องแรกเนาะเสียดายซื้อฟิวเจอร์ไปเลยไม่อยากลุ้นแล้วอะเผื่อปังเนาะเผื่อจะได้เพิ่ม bet กับเขาบ้างเนาะทุกคนอ่ะไปกันต่อจ้ะรัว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  bet ห้าบาทเนาะ ตะแรงแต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 รง ตะแรงตะแรงตะแรง อ่ะ ยังไม่มานะจ๊ะ อ่ะ ไหลต่อไหมโอ้โหไหลต่อวายมาแบบนี้ ไหลต่อนะจ๊ะ ขอเอโอ้โหหน้าแดงมาแบบพันแปดร้อยบาท จุกจุกจ้าแม่ ดอกนี้พันแปดร้อยบาทจุกจุกนะจ๊ะทุกคน ทุกคนใครจะตามก็ตามเด้อ ถ้าอยู่ว่างๆจะตามก็ตามเด้อจ้า ซื้อก็ปังนะทุกคน ซื้อก็ปังนะจ๊ะ ใครอยู่ว่างๆอยากจะตามก็ลองตามได้นะจ๊ะ แตกอยู่นะแม่แต่เรามาดูตอนจบว่าจะจบอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยว อืม นะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เพิ่มเบ็ดเลยดีหรือเปล่าอ๋อซื้ออีกสักรอบเพิ่มเบ็ดไปสิบบาท หวังว่าจะปังเหมือนเมื่อกี้นะทุกคนเพิ่มเบ็ดไปสิบบาทแล้วก็ซื้อฟิวเจอร์ไปเลยนะจ๊ะ อ่ะไปกันต่อนะจ๊ะ อ้าวไปนะจ๊ะไป สิบบาทอ้าวคิงมาแบบนี้ขอชมพูช่องแรกโอ้โห ไหลต่อ โอ้โหขอชมพูช่องแรกได้เปล่าโอ้โห คูณสิบแล้วนะทุกคนรับไปอีก ห้าร้อยนะจ๊ะ น้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ ใครอายุถึงแล้วอยากจะลองเล่นหรือว่าอยากจะ ตาม คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะทุกคนค่ะ อ้าว ดอกนี้ ไปกันต่อจ้ะ ไปกันต่อนะจ๊ะ ไปกันต่อนะจ๊ะ ไปนะจ๊ะ ขอเขียวช่องแรกทุกคน โอ้โหเขียวมาแบบนี้เต็มช่อง สองพันเอ็ดนะจ๊ะเบาๆเนาะ สองพันเอ็ดเบาๆนะทุกคน ไปกันต่อ ตามได้นะคะที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็คือปังไม่ไหวเนาะ ปังไม่ไหว ได้ตังค์เที่ยวปีใหม่แล้วนะจ๊ะแม่ อ้าว เบสสิบบาท แถแดมแถแดม ไปกันต่อ หมุนครั้งสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ อ่า ดอกนี้แตกไป สองพัน กว่าบาท เบาๆจุกๆเนาะ จุกๆนะจ๊ะ อ่ะ จุกอยู่นะจ๊ะแม่ ไปนะจ๊ะ ซื้อกันไปอีกรอบหนึ่ง ซื้อไปอีกรอบหนึ่งเลยนะจ๊ะ ก็ซื้อมันปังอ่ะทุกคน เราก็ต้องซื้อนะจ๊ะ คลิปหน้าเกมหน้าอยากจะให้เล่นเกมอะไรให้ดูเบ็ดเท่าไหร่ทุกคนขอมาได้นะจ๊ะ อ้าว ไปต่อ สิบ โอ้โห สิบไม่มาไม่ไหลเลยนะจ๊ะแม่ คูณพันห้านะจ๊ะ ได้มาห้าพันแล้วนะทุกคน ปังอยู่นะ ห้าพันก็ปังอยู่นะจ๊ะ มาแบบนี้ ยังไม่ไหล คูณสิบแล้วนะคะ คูณสิบแล้วเนาะ อ้าว ฟรีในฟรีหรือเปล่า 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 มาแล้วจบจบ มาแล้วจบจบ มาแล้วแบบ จบจบสวยๆ มาแบบจบจบสวยๆปังๆนะจ๊ะ ปังๆนะจ๊ะ อ่ะ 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 ไหลสิบต่อ Y สองตัวหรือเปล่า Y สองตัว อ้าว Y สองตัวแม่ อ่า ดอกนี้สองร้อยกว่าบาท โอ้โห รับไปอีกนะจ๊ะ รับไปอีกนะจ๊ะ ห้าพันเก้าแล้วนะทุกคน ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ หรือว่ากดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ อ่ะ ไปกันต่อที่คูณยี่สิบนะจ๊ะ อ้าว ฟ้ามาแบบนี้พันห้าจุกๆ ขอเจช่องสอง อ่า ไม่เจก็ได้ ปัง อ้าว รับไปอีกแล้วนะทุกคน รับไปอีก จุกๆ จุกๆ มันปังนะทุกคน ตามได้นะจ๊ะที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ไม่พูดเยอะนะจ๊ะ ดูเอาเนาะ เจ็บคอ ไม่ อันนี้คือเจ็บจริงๆ เป็นหวัดนะคะทุกคน สองพันหกร้อย บาท อ่ะ อ่ะ สองพันหกร้อย บาทเหลือหกหมุนนะจ๊ะ เดี๋ยวหมุนหมดนี่ก็น่าจะพอนะ แปดพัน ก็น่าจะพอแล้วนะทุกคน เราอย่าโลภนะ เขาบอกว่าเราอย่าโลภนะ อีกสาม สอง สองและหนึ่ง อ่ะ ไม่ไหล สอง เหลือสอง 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 สอง อ้าว เหลืออีกหนึ่งครั้งนะจ๊ะ แตกไปอีกเท่าไหร่เมื่อกี้ ดูไม่ทัน อืมอืม อยากให้เล่นเกมไหนให้ดูนะ ทุกคนคอมเมนต์ คอมเมนต์ได้ ห้าร้อยสี่สิบบาท อะ ครั้งสุดท้ายแล้วทุกคน จะไปแล้ว โอเค รับไปจุกๆ สี่พัน กว่าบาท อ่า สำหรับวันนี้ก็ขอพอกันแค่นี้ก่อนนะคะ อยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูคอมเมนต์ได้เลย อ่า ทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้าเนาะ บายบายนะจ๊ะ